นะครับผมจับใจความอย่างหนึ่งจากที่คุยกันมา2เบรกก็คือเห็นว่าการเมืองแบบนี้แบบเก่านี่กำลังจะเป็นการเมืองยุคสุดท้ายเหรอฮะ
ครับ
แล้วการเมืองยุคใหม่มันจะเป็นยังไงล่ะฮะ
คือการเมืองยุคใหม่ผมก็คิดว่าคนก็จะเลือก กลับไปสู่การเมืองอุดมการณ์ นะ คือนักการเมืองเอาดีกว่านักการเมืองคนรุ่นใหม่ นะคนรุ่นใหม่ที่จะเล่นการเมืองเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยก็คิดถึงเรื่องอุดมการณ์เพราะว่าอุดมการณ์มันระยะยาวไง คือคุณเล่นการเมืองแบบอุดมการณ์เนี่ย กี่ครั้งกี่ปีกี่สมัยคุณก็ไม่เปลืองตัวคุณก็ไม่บอบช้ำเพราะคุณขายความคิดขายอุดมการณ์ แต่ว่าถ้าคุณเล่นแบบ ใช้กระสุนชัดๆกระสุนเต็มๆเนี่ยวันนี้ได้กระสุนคุณก็ยิง วันไม่มีกระสุนคุณก็เจ๊งคุณก็เลิกไง แต่มันเด็กรุ่นใหม่คนนักการเมืองรุ่นใหม่ก็คิดเรื่องนี้เป็นส่วนใหญ่ผมก็เลยบอกไงนี่ผมก็บอกนักการเมืองคนนักการเมืองโทรมาถามผมว่าจะเอายังไงผมบอก ถ้าคุณจะเล่นการเมืองแบบใช้กระสุนยิงแม่น คุณก็ไปหาพรรคที่ผ่านมาคุณก็เห็นนี่พรรคไหนล็อกเป้ายิงเลยยิงเข้าเป้าหมด แล้วผมก็แนะนำเลย คุณไปเลยพรรคภูมิใจไทย ดีหนึ่งประเภทหนึ่งถ้าเป็นทหารเกณฑ์นะดีหนึ่งประเภทหนึ่งพรรคภูมิใจไทย ถ้าเต็มแล้วเข้าไม่ได้เอาดีหนึ่งประเภทสอง พรรคกล้าธรรม พรรคอื่นๆคุณไม่ต้องคิดเอานี่ก่อนเลย แต่ถ้าคุณจะเล่นการเมืองแบบอุดมการณ์ ไม่เป็นไรรอบนี้แพ้ก็ไม่มีปัญหาเอาใหม่สู้ใหม่ระยะยาวว่ากันไปหนึ่งคุณเลือกพรรคประชาชนเลย อย่างไงเนี่ยแพ้ก็ไม่เสียหายคุณเลือกพรรคประชาชน พรรคประชาชนเต็ม คุณไปเลือกเข้าพรรคประชาธิปัตย์ เพราะพรรคประชาธิปัตย์วันนี้คุณอภิสิทธิ์เขาก็เปลี่ยนแนวแล้วนี่เขาก็ประกาศว่าการเมืองสุจริตแล้วเขาประชาธิปัตย์ดั้งเดิมเข้ามา คุณก็ไปอยู่ประชาธิปัตย์เพราะฉะนั้นคุณเลือกสองเนี่ยสองทีมสองขั้วเนี่ยมีสองพรรคมีสองขั้วให้เลือกคุณเลือกคุณจะเอาแบบไหนก็ได้
เสมาเห็นอย่างนั้นด้วยไหมครับ ว่าการเมืองใหม่มันจะมีไหมมันจะมีโอกาสที่ประชาชนจะเห็นการเมืองใหม่ไหมในประเทศไทย
มีโอกาสแน่นอน มีโอกาสเลยเพราะการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นบริบทที่บอกว่าประชาชนเข้าใจ
หมายถึงปี 66 เนี่ยมีสัญญาณบางอย่างมาแล้ว
ใช่ มีสัญญาณละถึงเลือกไงว่าประชาธิปไตยใช่ไหมกับเผด็จการ นะครับแล้วก็มีพัฒนาการมานะครับฉะนั้นตรงนี้มันเป็นช่วงรอยเปลี่ยนผ่านการเมืองเก่าการเมืองใหม่ตัวนี้เกิดขึ้นได้แน่ พี่ถึงบอกอย่าไปประมาทแบบที่คึกพูดนะถ้าจังหวะที่พรรคส้มเขาโหมกระแสแล้วดีแล้วมันลงล็อกเนี่ยนะไอ้พวกที่คิดแบบเก่านี่พลิก ผันได้เลยเหมือนสามัคคีธรรมมาวงแตกมาแล้วไง
คือ 66อ่ะมันยังชัดเจนว่าเรื่องการสืบทอดอำนาจเผด็จการ
ใช่ไหม ถูกต้อง ครับ
แต่เลือกตั้ง69เนี่ย
ครับ
มันอะไรกับอะไรล่ะครับ
อ้าวมันก็ยังเห็นน่ะมันเห็นเลยนะเทากับขาวไง
อ๋อ
ใช่ไหม ฉะนั้นไอ้พรรคการเมืองไหนเนี่ยที่มันมีภาพหรือไอ้สิ่งที่บังหลังอยู่
อืม
ว่าเป็นเทา ตรงนั้นน่ะอย่าไปนึกนะ ว่าจะได้ชัยชนะง่ายๆฉะนั้นไอ้พรรคที่ว่ามองยังไงก็เป็นขาวเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบ
อืม อืม
มันจะจุดติดใช่ไหมครับเพราะว่าไอ้ภาพลักษณ์เผด็จการประชาธิปไตยมันเป็นเรื่องของการจุดแล้วมันติด
จุดติด 100% เลย ถูกต้อง ใช่
เทากับขาวก็คือมันจะจุดติดหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
ใช่ แล้วไอ้ปรากฏการณ์ตรงเนี้ยที่มันเกิดจากรัฐบาลที่เป็นสีเทาในต่างประเทศในโลกเนี่ยมันมีขึ้นจริงไง คนถึงกังวลแล้วมองว่าเฮ้ยไอ้ภัยสแกมเมอร์เนี่ยอ้าวไม่งั้นมหาอำนาจจะบอกได้ไงสหรัฐว่าเนี่ยเป็นภัยคุกคามของโลก เราก็เห็นเลยจากไอ้ธุรกิจสีเทาธุรกิจยาเสพติดต่างๆไปฟอกแล้วเกิดรัฐบาลสีเทาในอเมริกาใต้ ขึ้นมาได้และเป็นไปได้จริงๆใช่ไหมครับฉะนั้นตรงเนี้ยเนื่องจากไอ้เทคโนโลยีการสื่อสารเนี่ยทำให้ประชาชนเนี่ยเขามีความรู้และรู้เท่าทัน
อืม
แล้วเขาก็เห็นนี่ไงไอ้นักการเมืองที่มาประเภทว่าแบบที่ทางใต้อะเฮ้ย มาหน้าใหม่เลยจากท้องถิ่นมาการเมืองใหญ่โฆษณาชวนเชื่อว่าเฮ้ยคราวหน้าจะเป็นรัฐมนตรีด้วยซ้ำ
อืม
ประชาชนเห็นชัดเลยและเป็นไงกระแสตีกลับแบบชัดๆเลย
ฮะ
ฉะนั้นตรงเนี้ยเชื่อเถอะ มันพูดเรื่องเทากับขาวนี่ละ
ฮะ
ฉะนั้นถ้าใครขายขาวแล้วคนเชื่อว่าคุณเป็นขาวจริงอะยังไงก็ได้เปรียบ
คือไปเอาเงี้ยไปดูเอาคุณไปดูปรากฏการณ์ที่ผมเห็นนะ
ครับ
แบบเสแมว่าเนี่ย คือผมเห็นปรากฏการณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วมั้ง ที่คุณอภิสิทธิ์ไปที่หาดใหญ่ แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าสงขลาเนี่ยมีนักการเมืองวัยรุ่นสร้างตัวเยอะ
อ่า
แก๊ง888เนี่ยเยอะ แล้วมีคนพูดถึงเงินเทาเนี่ยเยอะ
อ่า
คุณอภิสิทธิ์ไปตลาดพ่อพรหมไปเดินตลาดเนี่ย หน้าบ้านหน้าร้านเนี่ยเขียนป้ายกันโดยไม่ได้นัดหมายนะ ว่าเทาเต็มเมืองแล้ว คุณอภิสิทธิ์มาปราบเทาหน่อย
อ๋อ
มาแก้ปัญหาเรื่องสีเทาหน่อยเงินสีเทาคือเพราะกระแสสีเทามันมากเนี่ยคือเป็นที่รู้เนี่ยวันนี้ถ้าหากว่าคุณยังเอาคนเทาเข้าไป หนึ่งถ้าเอาคนเทาเข้าไปนักการเมืองก็นักการเมืองสีเทาคุณก็ได้สสที่เทาเกินครึ่งสภา พอนักการเมืองสีเทาเกินครึ่งสภาก็มาตั้งรัฐบาล มันก็ได้รัฐบาลสีเทา พอได้รัฐบาลสีเทารัฐบาลสีเทาก็บริหารประเทศก็ประเทศแบบสีเทามันก็สีเทากันทั้งประเทศแล้วประชาชนมันจะอยู่ยังไงประชาชนก็ตื่นตัวไงถ้ากระแสมันพลิกกลับว่าต่อต้านเทาเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ชัดไงปี66มันไม่ชัดว่าเงินมันมาจากไหนไง แต่วันนี้มันชัดแล้วเนี่ยมันตีแผ่กันชัดเนี่ย ว่าเงินมันมาจากไหนก็มาจากแก๊งสแกมเมอร์ และมันก็เห็นชัดในปรากฏการณ์ต่างๆพรรคประชาชนเขาก็ตีแผ่ให้เห็นชัดเนี่ยว่าใครบ้างเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์และแก๊งสแกมเมอร์เอาเงินมาใช้เลือกตั้งอะไรบ้างปี66ใช้เงินจากใครจากใครใช่ไหม คุณอภิสิทธิ์ก็ไปยื่นหลักฐานให้กับปปง. เรื่องเกี่ยวกับ เส้นกลางการเงินบุคคลเลยคือถ้าแบบนี้เนี่ยหมายความตีแผ่กันช่วยกันขยับ เขย่าเนี่ยนะมันก็ขึ้นไงกระแส วันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะคนไปเดือดร้อนทั้งโลกเอาแล้วกันแหละแก๊งสแกมเมอร์เนี่ย
ในฐานะอดีตนักการเมือง ปัจจุบันเลิกเล่นการเมืองแล้ว ให้มองหน่อยว่าจุดติดไหม กระแสขาวเทาขาวเทาขาวเทาจุดติดไหม
ผมเชื่อว่านะ อย่างไรเนี่ยโดยพื้นฐานของคนส่วนใหญ่อยากจะให้การเมืองบริสุทธิ์ ถึงยังไงก็อยากจะได้การเมืองบริสุทธิ์เพียงแต่ว่าโอเคครั้งที่ผ่านมามันไม่มีใครรณรงค์เรื่องอุดมการณ์ที่มันชัด วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าสองพรรคเขาชัดคือพรรคประชาชนเขาชัดอยู่แล้ว พอมีคุณอภิสิทธิ์มาอยู่พรรคประชาธิปัตย์อีกพรรคเสริมขึ้นมาชัดประชาชนมันก็มีทางเลือกไง
นี่จึงเป็นเหตุที่ทำให้คุณอภิสิทธิ์ไปยื่นปปงวันก่อนแล้วป่ะที่ไปยื่นปปงให้ตรวจสอบหน่อยอดีตรัฐมนตรีสีเทาหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เขาต้องขยับ ใช่ ใช่ใช่ คือของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายค้านและคุณอภิสิทธิ์ไม่ได้อยู่ในสภา ไม่มีกลไกที่จะไปตรวจสอบใช่ไหมเขาก็ต้องยื่นปปงแต่ว่าของพรรคประชาชนเนี่ยเขามีรังสิมันต์โรมเขามีวิโรจน์เขามีเงื่อนไขในสภาเขามีกลไกไงเขาใช้กรรมาธิการ จริงๆแล้วเนี่ยกรรมาธิการที่จะตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยมันคือกรรมาธิการการเงินการคลังที่ต้องเข้าไปดู แต่เพียงแต่ว่ากรรมาธิการการเงินการของใครผมไม่รู้นะมันไม่ต้องมา มันก็ไปแอบแนบคิดเรียบเคียงไปที่กรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐคือความกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐมันครอบจักรวาลไงอะไรก็แล้วแต่มันเกี่ยวความมั่นคงแห่งรัฐหมดเพราะฉะนั้นก็ไปจับได้หมด จริงๆเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าช่วยกันนะในกรรมาธิการในสภานะช่วยกันทำช่วยกันรุมช่วยกันจัดการเนี่ยผมก็คิดว่ามันจะคืบหน้ามากกว่านี้
อืม
ครับ
ครับ
เสครับ
ครับ
ถ้าการเลือกตั้งที่จะถึงเนี่ย
ครับ
มันเป็นการเมือง888เนี่ย
ครับ
มันมีผลต่อภัยความมั่นคงไหม
มากเลยละ ทำไมมันจะไม่เป็นเนี่ยมันอธิบายเป็นขั้นตอนแบบที่ท่านคึกว่าไง
อือฮึ
พอให้ผู้แทนมันสีเทามาและเป็นส่วนใหญ่มันก็ได้รัฐบาลสีเทาพอรัฐบาลสีเทามันก็บริหารแบบสีเทา ชุดความคิดมันต้องเป็นชุดเดียวกันตรงนั้นละอันตรายเลยและจริงๆเนี่ยไอเหตุปัจจัยที่จะทำให้รัฐบาลสีเทาบรรลัยเนี่ยนะพี่บอกนะมีทั้งปัจจัยภายในคือประชาชนเราเนี่ยแหละและปัจจัยภายนอกด้วยนะ ที่มหาอำนาจเขาจ้องมองเหลอยู่เนี่ยว่าภูมิภาคเนี่ยเป็นภัยคุกคามด้านสแกมเมอร์นะครับเขาก็มองว่าไอ้พี่ไทยเนี่ยเฮ้ยยังไม่ถึงขั้นแต่ไปต่อท้ายจะเสียบอยู่ แล้วถ้าเกิดปรากฏการณ์ว่าเอ้ยไปเป็นละเป็นฐานของการฟอกเงินอย่างเงี้ยยังไงก็บริหารไม่ได้รัฐบาลเพราะมันจะถูกจากปัจจัยภายนอกมาบังคับและจากปัจจัยภายในด้วย เพราะยังไงเนี่ยถึงบอกไอ้ตรงเนี้ยไอ้เทาขาวเนี่ยอย่าไปทำล้อเล่นนะเดินไม่ดีเนี่ยพลิกกลับทันทีเลย และเชื่อมั่นว่าปัจจุบันตรงนี้หรือเปล่ามันเห็นเปรียบเทียบตรงไหนก็กรรมาธิการของความมั่นคงแห่งรัฐนะทำไมมันมาเข้าช่องอันนี้ไงเพราะมันกลายเป็นปัญหา ความมั่นคงไปแล้วจากไอ้การเงินการธนาคารน่ะมันยกระดับมาเป็นภัยคุกคามมิติใหม่คือภัยคุกคามก็เข้ามาความมั่นคงแห่งรัฐแล้วตอนนี้ที่เขามีอะไรข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆปรากฏเนี่ยแล้วปรากฏว่าการขับเคลื่อนของรัฐบาลเป็นไงมันช้ามากอะพอมันช้ามากปุ๊บอ้าวคนก็เชื่อตามนั้นไปนะเพราะตอนนี้เชื่อมั่นเลยที่คณะกรรมาธิการของน้องโรมสื่อสารมาเนี่ยคนมันเชื่อไปเกือบ 100% ในประเทศแล้วนะ ว่ามันมีเหตุการณ์สีเทานี้เกิดขึ้นจริง แล้วก็จะถามกลับมาแล้วรัฐบาลจะจัดการกี่โมง ตรงนี้อย่าไปทำล้อเล่นฉะนั้นจังหวะจริงๆมาพรรคส้มเขาถึงไม่หวาดหวั่นไง จริงๆเนี่ยเขาประสงค์อยากให้ไอ้รัฐธรรมนูญมันไปแต่ถ้ามันมีเหตุผลจำเป็นมันไปไม่ได้ แล้วเขาจะต้องมาจัดการเรื่องอภิปรายแล้วถ้าเกิดถูกยุบสภานะเขาไม่ได้กังวลเลยนะ ยังยืนยันเลยรับรองได้การหาเสียงเนี่ยเขาโหมเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย โหมเรื่องไอ้เทาเนี่ยละมีเราไม่มีเทาเนี่ยรับรองมีโอกาสชนะเป็นที่หนึ่งไอ้เป็นที่หนึ่งเนี่ยเชื่อมั่นว่าจริงๆเนี่ยเขายังชนะอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเขาเดินดีๆเนี่ยนะไอ้เป้า200อย่านึกว่าเป็นไปไม่ได้นะเป็นไปได้ใช่ครับ
ผมคุยกับการเลือกตั้งปี66อ่ะ ทางพรรคพวกผมบอกว่า มีเราไม่มีลุงเนี่ยโค้งสุดท้ายเนี่ยเขาแพ้ลุยเพราะคำนี้เลยนะ
ใช่ ก็มี ก็ wording มันโดนใจไง ตอนนี้เนี่ยมันก็เขาก็เริ่ม เปิด wording แล้วเนี่ยจากเมื่อก่อนมีส้มมีเทามีเราไม่มีโกงแล้วก็มาเป็นอะไรอะ ไทยไม่เทา
เท่าเทียม
ไทยไม่เทา เท่าเทียมตันโลกอะไรเนี่ยเท่าทันโลกอะไรเงี้ยเห็นไหมเขาก็เริ่มแล้ว คือจริงๆเนี่ยเอาอย่างนี้กว่าคุณอนุทินรัฐบาลอนุทินเนี่ยนะ ผมเนี่ยเคยบอกว่าจริงๆเขาเนี่ย ถ้าจะเอาชนะหรือว่าจะต่อวีซ่าจาก4ไป4เนี่ยนะ4 บวก 4เนี่ยคือคุณแก้เรื่องเดียว เอาเรื่องเดียว4 เดือนเนี่ยคุณแก้เรื่องความมั่นคงชายแดนให้ได้ แต่ตอนนี้คุณอนุทินหลบมุมแล้วไง
ใช่
ปัญหา เขาพลาดไง พลาดตั้งแต่ไหนพลาดตั้งแต่ที่ไปประกาศชักเข้าชักออกเรื่องฉีกปฏิญญา ใช่ไหมเรื่องฉีกปฏิญญาสันติภาพ ซึ่ง คุณมาเนตเขมรฉีกไม่ใช่เราฉีกแต่คุณอนุทินแกไป เขาเรียกบ้ากระแสไงเอาใจ hardcore ไง ต้องการให้ได้ทันใจไงว่าโต้ตอบได้ทันทีฉีกไงเพราะฉีกมันก็เข้าทางฮุนเซนไง ก็ฮุนเซนมันไม่อยากจะได้สี่ในสี่ข้อมันไม่อยากจะได้2ข้ออยู่แล้วใช่ไหมเรื่อง ปราบแก๊งสแกมเมอร์กับกู้ทุ่นระเบิดแล้วคุณไปฉีกปั๊บนี่มันก็เข้าทางมันจุดประทัดเลยอ่ะ ไอ้ที่มันเซ็นอันนี้เพราะทรัมป์เนี่ยบังคับให้มันเซ็น อนุทินเนี่ยมันเดินเกมพลาดปกติถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยนะพอเกิดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยอนุทินต้องโทรไปหาโดนัลด์ทรัมป์ก่อน ดักหน้าก่อนมันไม่ใช่ฮุนมาเน็ตโทรไป แล้วก็สุดท้ายโดนัลด์ทรัมป์ก็เชื่อข้อมูลแรกก่อนไงอนุทินมาพูดปั๊บทำเท่ ไม่รายงานไม่ report แล้วคุณไม่ report ได้ไงเขาเป็นกรรมการเขาเป็นสักขีพยานคุณต้องรายงาน ไปพูดที่วปใส่ชุดขาวพูด เพราะก็ถามว่า คุณไม่ report ต่อปัญหาเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณไม่กลัว อเมริกาจะตอบโต้ทางกำแพงภาษีบอกขายอเมริกาไม่ได้ก็ไปขายที่อื่น คุณว่าในนั้น CIA นั่งฟังอยู่ป่ะฟังก็รายงานไปไงพอรายงานปั๊บก็ USTR ก็ระงับไง เห็นไหมล่ะมันก็เสียเปรียบเสียตลอดแล้วจนถึงวันนี้เนี่ยก็ให้กระทรวงการต่างประเทศมาแถลง ว่าก็ไม่ได้ฉีกแต่ว่าระงับไว้ชั่วคราว อันนี้เนี่ยคุณอนุทินเนี่ยผมว่างานที่แกไม่ได้คะแนนนะแกเสียนะแล้วก็พยายามหลบมุมไง พยายามหลบมุมแล้วสแกมเมอร์แบบเสไหมว่าไม่แก้อยู่แล้ว ทั้งที่ถ้าคุณแก้ปัญหาสแกมเมอร์เนี่ยโอ้โหคุณได้คะแนนอยู่แล้วเพราะโลกมันต้องการที่จะให้คุณปราบให้คุณเป็นผู้นำ คุณปราบแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยแน่นอนที่สุดแหละฮุนเซนมันก็ขยบสยบ เอาอะไรมาซื้ออาวุธอ่ะ แค่นี้มันจะตายอยู่แล้ว แล้วทุนเทาอ่ะที่มาซื้อของในที่มาซื้อบริษัทมหาชนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ที่มาซื้อบริษัทต่างๆเนี่ยมาซื้อกลุ่มทุนน้ำมันอย่างเงี้ย ก็เจ๊งสามเนี่ย ก็จะแก้ปัญหาเรื่องซื้อเสียงไงไอ้พรรคการเมืองสีเทาที่เอาเงินสแกมเมอร์มาใช้มันจะได้หยุดไงปราบสักทีมันนี่ไม่ปราบให้ปราบก็หลบมุมบางพอน้ำท่วมอยุธยาน้ำท่วมนี่น้ำท่วมภาคใต้มุดเข้าไปหาเรื่องน้ำท่วมนี่ไปทำกับข้าวแจกกันอยู่นั่น มันจะได้ไง
ในอันที่จริงเอาสสสักคนเข้าคุกสสที่ปรากฏชื่ออยู่ตอนนี้ ชื่อว่อนเลยเนี่ยโอ้โหมีคดีจับกุมเนี่ยเอาเข้าคุกสักคนหนึ่งนี่ได้คะแนนอื้อเลยแต่ว่าหัวหน้าพรรคเขาจะยอมหรือเปล่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาแฟร์อย่าไปเอาไม่ต้องอายัดทรัพย์ชนภัทรคนเดียว เอาถ้าแกเจ้าใจนะ ว่าปราบจริงนะ เมื่อชนภัทร บอกว่าเป็นวัยรุ่นสร้างตัวจะตรวจสอบ ผมขอให้สิทธิ์เท่าเทียมกันหมด ตรวจสอบสสทุกคน ที่มีเงินเกิน100 ล้าน เช็คให้หมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งอายุที่ไม่เกิน35 ปีที่บอกวัยรุ่นสร้างตัวเนี่ยเช็คที่มาของเงินว่ามาอย่างไร
โอ้ได้คะแนนอื้อเลย
เอาโต ถ้าหากว่าคุณบอกคุณมาจากธุรกิจเอาใบเสียภาษีมาใบรายได้มาใบเสร็จมา ถ้าบอกมรดกก็เอาที่ญาติมอบให้มาแต่ถ้ามาไม่มีที่มาไม่มีจุดหมายปลายทางไม่มีสาเหตุยึด
บะ
จบ
โอ้
มันได้คะแนนอย่างเงี้ย
โอ้
เอาไว้เห็นก่อนคุณไม่ต้องไปปราบใครปราบหมูในอวยก่อนไอ้สสในสภาเนี่ยเพราะบัญชีทรัพย์สินมันยื่นที่ปปช.ทุกคนนี่
เดี๋ยวเราพักก่อน ช่วงหน้ามาดูแล้วกันว่าสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยการหาเสียงนอกจากการเมือง888จะเทาไม่เทา แล้วเรื่องไทยกัมพูชาเดี๋ยวต้องมาถามเสธ.แมว
สักครู่ฮะ
ผมขอไปปัญหาไทยกัมพูชาเพราะช่วงนี้รู้สึกว่า
ครับ
มีการเสริมกำลังทั้งสองฝ่ายมันอึมครึมมันเหมือนจะเกิดศึกใหญ่หรือเปล่าครับเส
ครับ ครับ สิ่งบอกเหตุมันชัดเจนแล้วอย่าไปหลงโจทย์ทั้งสิ้นนะ กัมพูชาดำรงความมุ่งหมายเดิมอยู่ตลอดเวลานะครับที่ต้องให้เกิดการปะทะ ในพื้นที่ที่เกื้อกูลที่จะให้เกิดการปะทะต้องให้มันมี พอมีเสร็จคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติพี่ใหญ่เอ้ยหยุดทะเลาะไปศาลโลกอีกแล้วกัมพูชายังยึดความมุ่งหมายนี้เพียงแต่เลือกสนามที่จะให้เป็นเหตุ ให้เกิดการปะทะ
แล้วการแก้ปัญหาของเราเนี่ยทรงยังดีเหมือนช่วงเดือนที่ผ่านมาไหมรู้สึกตอนนี้ทรงมันจะ
คือทรงตรงนี้รัฐบาลเนี่ยมันไม่มีความพูดชัดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไง
อือฮึ
พี่บอกมันเป็นเรื่องเดียวเลยการสถาปนาความมั่นคงพื้นที่ชายแดนเท่านั้น เราต้องสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองอย่าไปคาดหวังที่จะพึ่งจากใครนะ ฉะนั้นเราต้องคาดหวังของที่เราต้องพึ่งพาตนเองฉะนั้นพันธกิจทางทหารการจัดระเบียบชายแดนการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่จะต้องสื่อสารกับอาเซียนและโลกให้มาคุ้มหัวเราสิ่งที่สำคัญที่สุดตรงนี้หัวใจคือเรื่องอธิปไตยของชาติตอนนี้สถานการณ์ตรงนี้มันมีพื้นที่ล่อแหลมไม่ใช่พื้นที่ล่อแหลมพื้นที่ที่ชัดเจนว่าเราถูกลุกรานและเรามีสิทธิ์ที่จะป้องกันตนตามกฎบัตร51ของสหประชาชาติแต่ท่วงทำนองเราเนี่ยมันช้าไงประชาชนถึงสงสัย
อืม
เพราะว่าไม่จะเป็นบ้านหนองจานก็ตามหนองหญ้าแก้วเราเห็นชัดถูกลุกราน 100% แล้วก็ถูกลุกรานด้วยอาวุธก็ 100% จากทุ่นระเบิดต่างๆปราสาทตาควายก็ชัดเจนมาลุกรานเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศทุกอย่างมันเข้ากฎเกณฑ์กันที่เราจะป้องกันตนเองได้และการป้องกันตนเองที่แม่ถ้าเกิดเหตุการณ์ซึ่งหน้าทันทีก็ตามหลักสากลเฮ้ยแจ้งเตือน แจ้งเตือนไม่ฟังยิงเตือนกระสุนควันกระสุนควัน ไม่ฟังก็ยิงตรงแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันไม่ต้องจำเป็นจะต้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเฉพาะตอนที่เกิดเหตุการณ์แต่ถ้ามีหลักฐานประจักษ์แบบตอนนี้เขาเข้ามา ลุกรานอธิปไตยเราแล้วเนี่ยและมีประจักษ์พยานชัดเจนฉะนั้นการป้องกันตนเองเราก็ทำได้แต่ปัญหาตอนนี้ประชาชนกำลังเฝ้าจับตาเอ๊ะทำไมมันป้องกันตัวเองช้าจัง ใช่ไหมครับเหมือนปราสาทตาควายเนี่ยทางนู้นก็เริ่มเสริมกำลังเราก็ไป ประชิดนะครับฉะนั้นตรงนี้เราต้องแสดงออกว่าเอ้ยตรงนี้ต้องเอาคืนตรงโดยเฉพาะจริงๆเร่งด่วนตอนนี้นะ หนองจานหนองหญ้าแก้วเนี่ยมันเอาคืนได้ทันทีอยู่แล้ว เพราะว่ามันเพียงแต่เคลียร์ไอ้เรื่อง ทุ่นระเบิดซึ่งก็มีน้อยแล้วพื้นที่ชายแดนที่เป็นตะเข็บที่จะต้องมา ทะเลาะกันอยู่ในเรื่องปักปันไอ้หลักเขตแดนชั่วคราวก็ว่ากันไปแต่ไอ้สิ่งที่เขาลุกรานอยู่ตรงนี้เราจัดการได้แต่ประชาชนถามว่าเอ๊ะทำไมมันจัดการช้าเพราะตรงนี้พอจัดการก็เคลียร์เป็นพื้นที่ปลอดภัยส่งพี่น้องประชาชนได้ตรงนี้กำลังเป็นจุดอ่อนของรัฐบาลและพี่ยืนยันนะที่ตรงนี้มันหาตัวผู้นำไม่ได้ไง
อืม
ในตามโพลเนี่ยเพราะประชาชนต้องการตรงนี้เฮ้ยผู้นำคนไหนที่เข้ามาแล้วบอกว่าจะจัดการไอ้เรื่องนี้เสร็จกี่โมงได้จัดการสแกมเมอร์เสร็จกี่โมงได้ตรงนั้นละพรรคนั้นได้ชัยชนะเลย
ครับ
ใช่ครับ
คุณเทพไทยฮะ
ครับ
กระแสชาตินิยมกับการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยจะมีผลต่อคะแนนไหม
โอ้มีไม่มีได้ไงอ่ะดู
พลเอกรังสี
ผลโพลของพลเอกรังสีดิ พลเอกรังสีนี่แกไม่ได้พูดอะไรเลยนะการเมืองนะของแกนะ
ฮะ
บุกพนมเปญอย่างเดียว
อ่า
จัดการฮุนเซนอย่างเดียว แล้วก็ฟาดห่วงไปถึงอันวาอิบราฮิมไส้ศึกนู่นไปจนอันวาอิบราฮิมโกรธออกตั้งโต๊ะแถลงข่าวตกใจใครพลเอกนี่มาใส่ร้ายผมว่าผมเป็นไส้ศึกโกรธนะถามกองทัพไทยมาอีกกองทัพไทยบอกนายทหารปลดประจำการไปแล้วเอา
ไส้ศึกอาเซียน
คือถูกใจคนนะถูกใจคนไทยคนไทยเนี่ยตอนนี้กระแสชาตินิยมกระแสรักชาติมันสูงมันเกลียดกัมพูชายิ่งกว่าอะไรซะอีกเพราะฉะนั้นพอฮุนเซนพูดแบบนี้ผิดถูกไม่รู้แหละให้ตรงใจคนไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ปัญหา ของชายแดนเนี่ยแหละ มันเลยสร้างคะแนนนิยมให้กับพรรคการเมืองหรือให้กับใครก็ได้ที่เป็นนักการเมืองที่แสดง ความรักชาติความเด็ดเดี่ยวถูกใจ คอพวก hardcore พวกคลั่งชาติพวกนี้ได้
มันชี้ให้เห็นด้วยไหมครับว่าคนไทยเนี่ยหรือประเทศไทยขาดผู้นำรัฐบาลนายกที่ตัดสินใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวกล้าหาญเพื่อประเทศ
คือคนไทยชอบประเภทถึงลูกถึงคน คือคุณเห็นนะ คุณเห็นไหมล่ะในยุคที่ เอา เกาหลีใต้ คนเกาหลีใต้มีปัญหาปั๊บรัฐมนตรีบินมาเลย ทูตมาเลยจัดการเคลียร์เขาเลยพากลับเลย ของเราเนี่ยคุณดูตายทุกวันนะที่ปอยเปตอ่ะ <laughs> ตายทุกวันเลยอ่ะถูกไฟช็อตตายบ้างอะไรตายเพราะแกงน้ำมันค้าทุกวันไม่มีใครขยับอะไรเลยอ่ะมีแต่พวก
ไม่สนใจเลย
NGO อ่ะที่ไปรับศพมาไปฝังศพไป ถ้าหากว่ารัฐมนตรีเป็นมวยเห็นความสำคัญของคนไทยนะ ต้อง action แค่ปอยเปตผมข้ามไปเลยขออนุญาตไปเลยไปดูเลยเอาศพกลับมาเลยอะไรเงี้ยคือทำให้มันขึงขังแบบนี้ไง
แล้วทำไมเขาถึงไม่ทำพี่คึกว่าเขากังวลเรื่องคะแนนที่กำลังจะเลือกตั้งใกล้ยุบสภาแล้วหรือเปล่าหรือไม่เกี่ยวกัน
อันนี้ยังไงอันนี้มันได้คะแนนแต่ผมไม่เข้าใจไงก็ผมไม่เข้าใจตั้งแต่แรกแล้วไงตั้งแต่ที่ฐานโดนกับระเบิดขาขาด ผมว่าถ้าผมเป็นอนุทินเนี่ยนะผมยกหูไปหาอุนมาเน็ตเลย ให้ประชาชนเห็นอัดคลิปเลยให้อุนมาเน็ต นี่คุณเบี้ยวสัญญานะทหารผมขาขาดคุณจะเอายังไง ถ้าไงเดี๋ยวผมคุยกับคุณ2 ต่อ 2เอาคุณยังไงผมขับเครื่องบินไปเลยไปลงที่เตโชเลย เครื่องบินก็มีคือคุณอนุทินขับเครื่องบินเหมือนเราขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ สะดวกปุ๊บไปเลยไอ้ถ้าทำแบบนี้มันเอาจริงเว้ย ถ้าไม่กล้าไปกัมพูชาก็ได้ไปเจอกันที่มาเลเซียกัวลาลัมเปอร์ก็ไปคุยกับอันวาด้วยอย่างเงี้ย คือคุณอนุทินต้องเอาเขาเรียกอะไรไม่ใช่ไปชูงกกับโดนัลด์ทรัมป์นะเอาโดนัลด์ทรัมป์เป็นพวก เอาอันวาเป็นพวก แล้วก็เรารู้อยู่แล้วเนี่ยไอ้ แต่ไอ้ฮุนเซนนะกัมพูชามันขี้ฟ้อง ก็เราก็ดักหน้ามันก่อนคุณก็เห็นอยู่แล้วเนี่ย ฮุนเซนมันตีสองหน้าคบทั้งทรัมป์คบทั้งจีนแต่ว่าเราก็กับจีนคุณก็ดูกันแล้วกัน จีนให้ความสำคัญ กับเราขนาดไหน สถาบันกษัตริย์ของกัมพูชาไปเยือน กับสถาบันกษัตริย์ของไทยไปเยือน การรับใครสมพระเกียรติมากกว่าอันนี้เห็นอยู่แล้วไง เพราะคุณอนุทินมันต้อง ใช้ความเป็นนายกรัฐมนตรีนี่แหละ
แล้วในฐานะเป็นเพื่อนกัน โทรศัพท์คุยกันไม่บอกกันบ้างเหรอคุณอนุทินเนี่ย
ไม่รับสายผมแล้วเมื่อตอนนี้ <laughs> คือผมแนะนำแล้วก็ไม่ฟังผมบอกว่าเอางี้กับคุณถ้าไม่มีใครเป็นที่ปรึกษานะเอาผมเป็นที่ปรึกษาผมปรึกษาให้ฟรีเลย เพื่อประเทศชาติผมปรึกษาให้ฟรีเลย
กาแฟแก้วเดียว
มาผมทำให้
ขอกาแฟแค่แก้วเดียวทำไมเขาไม่ทำฮะเสแมวว่า
ก็ตรงเนี้ยพี่ถึงบอกมันถึงสะท้อนไงว่าเรามีปัญหาเรื่องวุฒิภาวะของผู้นำจริงๆไอ้ประชาธิปไตยบ้านเนี้ยมันมีปัญหาจริงๆไงมันเป็นคำตอบ เพราะไอ้เรื่องตรงเนี้ยเรื่องอธิปไตยเนี่ยหลักง่ายๆเลยนะเฮ้ยต้องมีความชอบธรรมก่อน ตรงเนี้ยไอ้ความชอบธรรมมันบอกไปทั้งโลกแล้วว่าเรามีความชอบธรรมว่ากัมพูชาเป็นคนมาลุกรานเราแล้วลุกรานด้วยอาวุธด้วยนะการตอบโต้ของเราก็ต้องเป็นสัดส่วนและไปที่เป้าหมายทางทหารซึ่งกระทำได้เพราะคุณลุกรานด้วยทุ่นระเบิดกับระเบิดมันคืออาวุธอยู่แล้ว นะแล้วมาดัดแปลงภูมิประเทศโบราณสถานอีกปราสาทตาควายเอาอะไรมาใส่เต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นบันไดไม่ว่าจะเป็นกระเช้าไม่ว่าจะเป็นบังเกอร์อะไรก็ไม่รู้ตาคงตาข่าย ฉะนั้นเรามีความชอบธรรมมันจึงเป็นสิ่งที่ประชาชนหงุดหงิดมากไง ความชอบธรรมนี่คือหัวใจเลยของการที่จะใช้หลักป้องกันตนที่จะชี้แจงต่อโลกประชาชนก็บอกอ้าวก็มันมีความชอบธรรมอยู่แล้วนี่พื้นที่ก็เห็นอยู่แล้ว1
อืม
2 3 4แล้วมันไม่ทำมะ
อืม
เอาละทางการดำเนินกลยุทธ์มันต้องมีจังหวะจากโคนอ้าวพอมีจังหวะจากโคนมันมักจะมีเรื่องแปลกๆผมอีกเอา4ข้อที่ข้อตกลงอ้าววันดีคืนดีมีข้อที่5โผล่มามีการจะไปส่งตัวประกันอีกนะอ้าวเฉลยอีกอ้าวประชาชนไอ้เรื่องนี้โผล่มาไงอีกแล้วเนี่ย
เอางอกมาเรื่อยนะ
แล้วพอรัฐมนตรีต่างประเทศพูดเอาไปถามรัฐมนตรีกลาโหมก็ตอบไม่ค่อยจะตรงกันพอไปถามนายกนายกก็ไม่ตอบไปเลย
อืม
เห็นไหม มันก็มีประเด็นอีกแล้วพอประเด็นตอนนี้พอจะคลี่คลายไอ้4ข้อเริ่มมีอีกข้อโผล่มาแล้วนะที่จะไปให้คุย GBC อ่ะเอ๊ะจะเรื่องจุดผ่อนปรน อ่ะประชาชนมันบอกเฮ้ยอะไรวะ ฉะนั้นมันก็เลยถูกตั้งข้อสังเกตไงความไม่ชอบมาพากลสิ่งที่กังวลที่สุดตอนนี้ทุกคนก็กังวลอิทธิพลของสีเทาอยู่แล้วดันมามีอีกแล้วมาเกิดไอ้ภาพลักษณ์ไอ้คุก กรมราชทัณฑ์อีก
สีเทาเข้าไปอีก
อิทธิพลสีเทาเข้าไปอีก ตานี้แหละพี่ถึงบอกเฮ้ยใครหาเสียงในเรื่องมีเราไม่มีเทาเนี่ยแล้วสร้างความเชื่อประชาชนเชื่อว่าคุณจะจัดการกับสีเทาได้จริงอ่ะพี่ยืนยันเลยนะชนะขาดลอย
โอ้โหนี่คือ
อันนี้ชาตินิยม
อืม
อันนี้ไม่มีเทา สู้กัน
สู้กันนะ